สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกๆ channel นะครับกับผมนาคานั่นเองเนาะก็อยู่กันที่หน้าปากซอยนะครับตอนนี้ก็ถ้าอยากดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งครั้งด้วยนะปกติเราถ่ายคลิปแต่ในบ้านนะจริงๆวันนี้เราจะมาตัดผมหน้าปากซอยไงคือร้านตัดผมมันปิดเราก็เลยเดี๋ยวมารีวิวหน้าปากซอยคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะว่าหน้าปากซอยบ้านเรามีอะไรบ้างเนาะแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่แล้วก็ไม่ใช่หมู่บ้านคนรวยอะไรเนาะก็ข้างหลังก็ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบาส สนามบาสก็มี2แป้นนะ2แป้นแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นสนามเทนนิสนะครับเนาะตรงนู้นเห็นไหมจริงๆสมัยก่อนเราก็เรียนเทนนิสที่เนี่ยแหละตอนที่เราเป็นเด็ก ม.ต้นอะไรเงี้ยเราก็เรียนเทนนิสที่เนี่ยแหละก็มีครูมาสอนเทนนิสเราก็เรียนจริงๆเราเรียนกีฬาหลายอย่างนะเรียนเทควันโดเรียนเทนนิสเรียนว่ายน้ำอะไรเงี้ยเราเรียนหลายอย่างเนาะ แล้วก็ เราก็เลิกเล่นไปไงเพราะขี้เกียจเนาะ ข้างหลังสวนก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่สวนหย่อม มันสวนหย่อมมันก็เหมือนแบบพูดว่าไงสวนหย่อมมันก็เป็นแบบเหมือนสนามเดินเล่นอะไรเงี้ยสนามออกกำลังกายก็จะมีของเล่นเด็กเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ค่อยเยอะหรอกของเล่นเด็กก็จะประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ของเล่นเด็กเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละหมู่บ้านเราเนาะไม่ค่อยใหญ่นะครับเนาะถ้าถามว่าบ้านพี่เป็นไงบ้านพี่ก็จะเห็นประมาณข้างหลังอะเห็นไหม บ้านพี่ก็ประมาณข้างหลังเนี่ยแหละเนาะรูปทรงประมาณนี้แหละรูปทรงมันเหมือนกันทั้งหมู่บ้านนะแต่แค่สีอะไรเงี้ยตกแต่งอาจจะไม่เหมือนกันเนาะก็ ขอจบคลิปนี้การรีวิวหน้าปากซอยไปเพียงเท่านี้ <laughs> เพราะที่ขี้เกียจเนาะเราไม่มีคลิปอ่านนะจริงๆเราจะมาทำคลิปตัดผมแหละแต่ว่า พูดว่าไงมันร้านตัดผมมันปิดไงเราก็เลยแบบไม่เป็นไรมานั่งอ่านก่อนแล้วกันนะก็เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะกดไลค์กดแชร์ทำไมในเมื่อคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยนะก็ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายขอบคุณครับบ๊ายบาย